โอ้คักลีเนาะนี่ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ย คัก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 เนาะนี่เผาเด้เนาะเฮ้ย
เผานี่กินหมดเทินเลย
โอ้เสียงซับเลยเนาะ
โยนใส่โยนใส่เลย ติ้งไป
น่ะ
ปิ้งบักใหญ่เด้อ
ปาดโต
ยอดเลยค่ะอะไร
คิดว่าสิ
เน้น ยกต่อน้ำไหม
สบายดี
สบายดี
สบายดีท่านผู้ชมหมดสุขุสุคนพบพ่อกับบ่าวจอยกับยำเช้าๆมื้อนี้
ส้ม
ออกมาแต่เฮือนเช้าๆออกมา เข้าป่าอีกคือเก่าท่านผู้ชมหาอยู่หากินคือเก่ากับมื้อนี้ก็มาลอง ป่าเก่าแม่นมาลองป่าใหม่เนาะ
ปลาเก้าว่านนี้ ปลาเก้าว่านนี้
<laughs> เออ ลองป่ามาหาลำ บ่อนเก่าอะไรท่านผู้ชมแต่ว่ายับลงแน่ยับขึ้นแน่ไป
ว่านนี้ลงมานี่หุ่น
มื้อนี้ขึ้นเนาะ มาลุ้นมาชมนำกันมื้อนี้เฮาสีมานคือเก่าบ่
ไป
ไป ก็ยังเป็นการเลาะ ห้วยอยู่เนาะมื้อนี้เนาะเฮ้ย แต่ว่า ห้วยน้ำลายได้บ่ท่านผู้ชมมื้อนี้ คืนนี้ฝนตกเมื่อคืนนี้ ฝั่งนั้นก็
คักเลยนะเฮ้ย จอดเลย คักเลย มันมาไก่ พอแม่
เลาะไปเลาะมาเห็นเนาะเฮ้ย
ประทานให้ ไปตลอดตลอดจนเมยละ ก็มาเห็นน้ำใหม่
โอ้คักลีเนาะนี่ท่านผู้ชมเอ้ย
สุดยอดเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ
ชมเตอ
ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเพื่อเป็นกำลังใจ
คลิปต่อไปนะเฮ้ย
ในการให้คลิปในครั้งต่อๆไปท่านผู้ชมเอ้ยไป
ไป มันอยากปลาพวก เนาะยังบ่หาด
น้ำขาด
ตัวนั้นเอาไม่ได้เนาะอยู่กลางโกเฮ้ย
ใช่
ได้ขนาดนั้น เบิกซอนหาเบิ่งก่อน บ่ได้เฮ้ยจะได้เสียดายนะไหมปลามันยาวเนาะ เอาตัวเดียวนี่
พอนอเป็นไปแล้วท่านผู้ชม
มีแต่รู้สึกว่าแปลนป่ายได้หลายมันนี่เนาะฮะ
นอนตุ้ยๆใครนะอู้ หน่อนางดินหน่อนางดินท่านผู้ชม คักลายคักลาย หอนแล้ว หอนเงามันหรือบ่
เงาอันโตมันนี่แหละซับมันนี่แหละ
นั่นแหละนะ
มันเป็นซับแข็งเลยโตมัน โตน้ำไม้ ดี เอาตัวนั้นมันก็
บ่ตุ้ยไปได้เลย
ง่ายได้ตัวนั้นเบาน้อยบ่
ง่ายบ่
ง่ายเติบ
เคลียร์ก่อนเคลียร์สถานที่ก่อน หอนเงามาแล้ว
โตมันนี่แหละตัวนี้ ได้
อ๋อได้ตืมอีก
ตื้มอีกอันนึง ตื้มไป โกละสองสามอันโกละอันก็มี นี่
เกิดอยู่ในพวกน้องนี่เนาะ
เกิดยังไงมันเข้าไปเห็น
คือซับไหลคนมาแล้วบอกชิงจบ มีผู้หาไหลคนมา
แต่บ้านก็จะดี ติ้ง นี่งามอะไร
งามเนาะเขียวอำลำเนี่ย นี่เฮ้ยทางขวามือพูดคือเห็น
เปิดปลายหน่อย
โนตุยจะบีเนาะ บ่เป็นปลายมัน บ่ได้น้อยนะเจ้าเอ้ย ซับง่ายเลย มันอ่อนบ่
สับคือคอมันก็ได้แหละ
งามจะบีเนาะท่านผู้ชมเอ้ยพุ่น หมุนมาหมุนมาไปเห็นบ่เขียวๆลำอยู่พุ่น
คือเดี๋ยวคุณเห็นอย่างได้แม่
อ๋อตึกใหญ่หนึ่ง
ใครกูจะปลูก
<laughs> เออ
ฟ้าที่กูล่ะ ปุยซื้อเขียวลำบักง่ายๆ
เขียวคักเขียวแน่ขนาด ไปจัดการไหมมึง
มา
โอ้อยากลงมือเองพอเลยเนาะในใจเนาะ
อย่า ลงไปอย่ากัน
จนตกใจเห็น
คือบอกว่าเห็นคือเลยสิดอ
แม่มึงที่มักกันนอเขียวนะ อ้าตะ
โอ้คักบ่
ว่าซับสูงเถอะ ลุ่มเลย
บอกนี่
มีน้องอยู่บ่
เอ้า
เอานั่นก่อนบ่
เอาตัวเขียวก่อนเอาตัวนี้ก่อน
โอ้ย คัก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 เนาะนี่เผาเด้เนาะเฮ้ย
เผานี่กินหมดเถิดเลย เอานอนนี่ มีซ้อนอีก
นั่นแหละหาไปหามาเพิ่นหาทานให้ มันหาได้ท่านผู้ชมบ่คอยหาไปนี่แหละ
มันป่าจนเป็นอื่น
อ้าวตอนนี้กำลังขุดเอาน้องมัน โอ้ บ่ได้ธรรมดาได้นี่เนาะเพราะว่าเนาะน้องมันนี่ก็เนาะ ป้าโต เสร็จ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 
ดี
กักลาย
สอง
งาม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 
ถุงก้อนหนึ่ง
ไปทมทมนี่ท่านผู้ชมอีกหนอหนึ่ง อยู่ในนี่ก็หนอหนึ่ง
พุ่นอีกหน่อย
อยู่พุ่นก็หนอหนึ่ง อยู่พุ่นอีกหนอหนึ่ง
ไป
ป้าตะกอนนี่คัก
ทางก้อน
คัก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  เอาให้เพิ่นทางก่อนเอาทางก่อน เสียงซับเลยเนาะ
โยนใส่โยนใส่เลย ติ้งไปเอาตัวนั้นบัดนี้ ยืนตัวนี้ มีจังหวะ
ว้า บาทเดียวเลย
จวดเลย ป้าปริทางตัวนี้ออกเขาจะอยู่ในใดตัวนี้เลย
เบิ่งเนาะหาวิธีเด้อ
เอาที่ก็
นอนี่มันอยู่ในอีกเนาะตัวนี้ก็เนาะ
ไม่จ้ะไม่มีปัญหาเฮ้ย ได้ง่ายอยู่
มันค่ากุกมันบ่
ทางมากันติด เนี่ยกูให้เกิน
เมิดบาท
กลางกอกับคะแนนเอาได้
มันเอาบ่ถึงอีก
ถึงคุณ
เอายาก
ไปซี่
ไปได้จักหนอ
พี่ยังอีได้น้องคุด
ฮะ
น้องคุดดิ
ยังมีบ่หนอขุดอ่ะ
เออ พุ่นบ่เนาะเนาะพุ่นเนาะพุ่น
ทางนอกของเต้
เออไป
โอ้หนอนี่เนาะ
นี่ยังอ่อนนี่หน่อไม้เฮานั่นเนาะ
เอาขุดขุด
นี่เฮ้ยมาเบิ่งสิ
หมดแล้วบ่
บนนี้เอาบนนี้ได้นี่ เอาแต่เบิ่งนี่ เอาบนเดียว
กอเดียว
บ่แถวนี้ได้นี่นอนกันดี
แค่
ไป
ปลาโท
สุดยอดเลย
คัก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 ไป
โยนหน่อไม้เอาไปหันเนาะ
ได้หมดซองที่เหรอ
มึงนี่นะ
หรือว่าตัวนั้นมันแข็งบ่
น้ำแข็งแต่เดี๋ยวนี้
มันแข็งนี่มันกระดันแน่เนาะเขาจะว่ามันแข็งเนาะ อีสังคือศูนย์ต่อมันบ่
เดี๋ยวนะ
มื้อนี้ ส่วนหลายสิเป็นหน่อขุดเนาะโอ้ คือว่าน้อยๆนี่เด้
เบิ่งไม่ได้น้อยผมไงอะทุ่มก็
ตัวนั้นเด้
โอ้ยแข็ง
บ่ได้เนาะ ได้หน่อเดียว
ได้น้อยเดียว
ไป
กลางโกบเลยนะ สับมันนี่
เขานะบ่
สับมันคือกัน วะเอะเอะเลย ปิ้งเอานี่
เห็นแต่แป้นป้าย มื้อนี้หน่อนางดินก็ได้
น้องเขียวก็ได้
หน่อเขียวก็ได้มื้อนี้ ครบทุกรูปแบบ น่ะ
ปิ้งบักใหญ่เด้อ
ปาดโต
ยอดเลยค่ะอะไร
คิดว่าสิ
น้อยๆ
น้อยๆ
เห็นแต่ซ้ำนี้เอามา บักใหญ่ ไป น้อยบ่
เกือบปะเนาะ
มันน้อยว่ะได้
น้อยแล้วปลายมัน แต่มันอยู่พื้นดินพุ่น ว่า
เฮ้ย บ่ได้น้อยเด้อบักใหญ่นี่ เอาถือไปทางนั้นเลย เด้อเด้อเขาโยนเด้อ
คนสุรอด
รอด งานนี้จ้ะหมานอยู่
ผลงานมื้อนี้ เอาซ้อมเขาซ้อมเขาบ่ได้เต็มเนาะเฮ้ย
มันสมมาหล่ำเก้าหั่นแหล้วเนาะ
มาลำเก่าแล้วก็คนทางคนไทยบ้านก็มาแน่เนาะ
มันสร้างก็งาม ใช่ได้แต่เนาะ คุดมัน
ผลงานมื้อนี้ก็ประมาณนี้บ่เต็มกระสอบ
เต็มมันได้มัดปุบจุงเลย
กายครึ่ง
แต่ครึ่ง
ประมาณ 30 กว่าโล ประมาณ 30
แต่บนเขาไปที่น่ะไกลเนาะรถ
แต่
ไกลรถเอา
บาดนี้สิอ้องตัวนี้ไปหารถพุ่นแล้วบาดนี้ไกลเติบ
เอ้ยหลักหนึ่งเนาะหลักหนึ่งสองหลัก
บ่ฮอด
หลักหนึ่งฮอดได้เหรอ
ฮอดบ่หลักหนึง
ฮอดเลย
โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ก็บ่าวจอยกับสาวผู้ไทยก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เนาะขอขอบใจสำหรับการติดตามรับชมขอขอบใจสำหรับการกดไลค์กดแชร์ทุกกำลังใจพบกันใหม่ในคลิปต่อไปท่านผู้ชม
สบายดี
สบายดี
ไป อ๋อเจ้า